การตื่นรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และไม่มีใครสามารถที่จะมาช่วยให้คุณตื่นรู้ได้ คุณจะต้องตื่นรู้ด้วยตัวของตนตนเอง ด้วยการลงมือทำของคุณเอง ต่อให้คุณเรียนรู้จากอาจารย์ท่านไหน เรียนรู้จากหนังสือเล่มไหน เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ชื่อดังขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่ลงมือเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ลงมือเจ็บด้วยตัวของคุณเอง ไม่ลงสนามแล้วลงเล่นด้วยตัวของคุณเอง เจ็บจริง มีความสุขจริงๆ ทุกข์จริงๆ คุณก็ไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์ในการตื่นรู้ได้ ถ้าใครคนไหนที่มีความรู้สึกลึกๆอยู่ภายในใจว่าเราอยากที่จะกลับบ้าน เราอยากที่จะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราจริงๆ เราต้องลงมาเล่นด้วยตัวของเราเอง เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเท่านั้นที่จะทำตนให้ตื่นรู้ได้ ตนเท่านั้นที่จะสามารถที่จะเรียนรู้อะไรก็ได้ เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อให้เราไปเรียนจากครูบาอาจารย์หลายๆท่าน แต่นั่นก็คือประสบการณ์ของท่านไม่ใช่ประสบการณ์ของเรา เราจึงจำเป็นจะต้องลงเล่นด้วยตัวของตัวเอง แล้วเราถึงจะมีประสบการณ์ตรง การเล่นของเราเราต้องเล่นทั้งบทบาทที่เราไม่ชอบและบทบาทที่เราชอบ เพื่อที่จะทำให้เราได้ตื่นรู้จริงๆ ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการจะตื่นรู้จริงๆ ต้องลงมาเล่นด้วยตัวของตัวเองเท่านั้นค่ะ